ครับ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 เดี๋ยวแม่จะกรอกตะกรุด หาเงินซื้อกล้วยให้หนูนะ ใส่งาช้างไปก่อนนะคะใส่งาช้างก่อนนะ อันนี้ใส่งาช้างแล้วก็ไปด้วยหนังช้างจ้า นะคะแล้วก็ขนหางช้างเผือกค่ะ ขนหางช้างเผือก ขนหางช้างเผือก แล้วก็ขนหางช้างดำนะคะ แล้วก็รกช้าง นี่เป็นแผ่นรกช้างจ้า
เลี้ยงให้หน่อย
ครับผมครับผมกำลังทำงานหาเงินซื้อกล้วยให้กินลูก เข้าใจครับทราบแล้วเปลี่ยนลูกแป๊บนึง ครับมันใส่ลูกช้างเข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วย ฟันกรามช้างนะจ๊ะทั้งหมดนี้เป็น ของดีหมดเลยนะคะพุทธคุณดีมากเลยนะคะงาช้างเสริมบารมีเสริมโชคลาภอำนาจวาสนาให้สูงขึ้นนะคะ รกช้างก็ เป็นโชคลาภนะคะของสัตว์ใหญ่นะคะสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ แล้วก็ขนหางช้างปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งรังควานจากผู้ผีปีศาจการเสน่ห์จังไรการลมเพลลมพัดนะคะนี่ตะกรุดนะคะดอกนี้นะคะปกตินะคะพร้อมสร้อยด้วยนะคะปกติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้ เอามาโปรโมชั่นหาเงินเลี้ยงน้องช้างนะคะเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาท่านใด เอฟ ก็ เอฟ เลยนะคะแม่หญิงหาเงินซื้อกล้วยให้น้องช้างจ้า ตะกรุดรวมมวลสารของดีจากช้างจังหวัดสุรินทร์หกชนิดนะคะ แล้วก็รูดเข้ารูดออกได้ด้วยนะ ครับผมครับครับครับนี่สวยไหมแม่ใส่สวยไหม แม่ใส่สวยไหมอืม นะคะปรับความยาวได้เลยนะ นี่